สวัสดีค่ะ พบกันไหมค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้มีรถไถฟอร์ด 77 พร้อมปากตัก และหางสามนะคะ ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกห้า ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สามเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสองเก้า สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รถ ไถฟอร์ด เจ็ดเจ็ด เครื่องฟิตใหม่พร้อมใช้งานนะคะ อุปกรณ์มีหามหางสามพร้อมปากตักนะคะ หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร เครื่องฟิตใหม่รถพร้อมใช้งานนะคะ หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ รถไถฟอร์ด เจ็ดเจ็ด พร้อมปากตักนะคะ อุปกรณ์หางสามนะคะ พี ที โอ ใช้งานปกตินะคะ หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกห้า ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สามเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสองเก้า สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ รถไถฟอร์ด เจ็ดเจ็ด พร้อมปากตัก มีอุปกรณ์เป็นหางสามนะคะ เครื่องฟิตใหม่พร้อมใช้งานนะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีบริการฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ